อ่าโอ้จะตาย เข่าหลังไปหนึ่ง นี่อ่ะ อ่าจะตายอู้เก็บสี่ไปดิ ไปใส่อันตีไปแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบ สี่ เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นคิวเลน jungle ครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับ รุ่นกับพลังแฝงกับไอเท
The stench of morals pervades this place.
มเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ตั้งค่ากะแบบนี้ไปก่อนละกัน เจิมจี เจอกัน เดี๋ยวไป
I will enjoy this.
ขีดร้อยเปอร์เซ็นต์
An enemy has been defeated. Double kill.
บ่ได้จักตัว เนี่ย ตัวนี้ต้องได้ไอ้ลาด
The stench of morals pervades this place.
กลับมาฟาร์มต่อครับ
Dragon and Slayer have appeared.
You lost! Ha! Too slow!
อืม ฟอร์เรน เคลียร์เวฟสูงจัง
I will enjoy this!
ปล่อยมันเอามาก่อนไป
You lost!
Slayer has been defeated. Bravo!
มาดิ ผมสามนะพี่ ไหวเลยครับ
You have defeated an enemy.
ไปแล้วจ้า เกือบต้านสถานะนะครับ แต่ก็ต้านสถานะพี่น้องไม่ได้ดอก ตัวเดียวไม่ได้ก็ลุม <laughs> ธรรมดา
An ally has been defeated.
Nothing is truly sacred.
อย่า อ่า ไม่ต้องการหัวใจของเจ้า หันหลังมาดิ เรียบร้อย
Ultimate.
บนว่าไง
An enemy has been defeated.
โอ้ ซุ่มแบบ รอเท่
Don't make me come for you!
เจอ กัน หันหลังดิ เอ้า
Shut down.
ชัดดาว ตึงตึงตึง ฟาร์มจนกว่าเราจะแรง อืม ดูดสาม เนี่ยบ่มีเวียก โอ้บ่ส่งบ่ส่งครับบ่ส่งแล้ว ส่งบ่ดีแล้ว บ่ส่งสิบวกแล้วนั่นนี่ ดักวิลล่าดีกว่า บ่เห็นบ่มาให้ขาเลยโอ้ยอยู่พี่เนาะซะ ฟิกไปดิ <laughs> บ่มีโอกาสได้ฟิกเลยเลย เอากลางให้หมู่กันครับจังหวะนี้กลางมันตาย ตีกะซ่าโอ้ยโน บ่ไหวเลยตัวเนี้ย เน้นขาอย่างเดียวคิวเลน อืมเอาใหม่ดิ จะเอาจนได้มึนครับ กลับไปฟาร์มต่อ เหมือนทางบนจะมีประเด็น อืมบ่มีใครเจ็บเลยเลย ตอดตอดตอด อืมอยากเล่นเด้บ่มีไผแทงให้ เอ้ามีประเด็นกันแล้ว ขอโอ้ว่าจะเก็บสาม อืมอันเล่นเดือดแท้ โอ้ได้ด้วยเก็บเบ็ดเลย ทีมเก่งเกิน เอาข้องก่อนละกัน อืมเงินเฮาบ่นำปานใดนะ บ่ต้องฟาร์มหรอกครับปลาตัวเองเนี่ยฟาร์มปลามันเอา โอ้โหเปิดเลยเหลือเที่ยวใจเย็น อ่าลากก่อน อู้เยอะเกิน เขาว่าได้ไหม
ข้าวเจ้า นึ่งใส่หม้อนึ่งใส่
เหมือนแก๊กจะโดน
นำ
โอ้โห เต้นใส่ด้วย
เอาข้าวเจ้าตักใส่ตอนแซ่บเลย
เจอกัน เต้นใส่เหรอ เต้นใส่เหรอ
ตอนคือกันนะ ผัดตับใส่พริกหยวกคือตัวเว้า ใส่หอมใหญ่มันก็หลาย น่องไก่ก็เสริมเอาเนาะ
อ่า โอ้ จะตาย
ทอดเสริมเอาเนาะ
เข่าหลังไปหนึ่ง
แม่
นี่อ่ะ อ่า จะตาย อู้ เก็บสี่ไปดิ
น่องไก่ทอดเสริมเอาเนาะ
โอ้โห พอเล่นสายเต้น
ผัดตับนี่ ใส่หอมใหญ่
ไม่ให้เต้นครับ ไม่ให้เต้น ชิ้นสุดท้ายมันก็เกิดนะครับ เอาข้องให้เพื่อนก่อนแล้วกัน อ่า ติด ตึงไปมุย หัวแท้ทีมเนี่ย โอ้ย อลัมมีจับเกือบไปแล้ว อย่ารอให้มันจับก่อนนะ ผมจะเข้าไปเล่น ไปใส่อันตีไปแล้วเรียบร้อย น่าจะจบแล้วครับไฟเนี่ย ยังจะเต้นอีกเลย ประมาณนี้นะครับ Quillen เก็บสี่ไปหนึ่งช็อต เอ็ม วี พี บ่ได้อะ แต่เขาไปขาอย่างเดียวครับ เก็บป้อมเก็บหยังกันยาก Quillen สิบสี่ตายหนึ่งครับ แอสซิสต์ไปสาม ออกของกันแบบนี้นะครับ อืมแกกออกเวท ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วเจอกัน